ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ 3 นะครับเป็นเรื่องของการคำนวณขนาดของไม้นะครับจะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพิชจาก iPitch Studio Channel นะครับ Channel นี้เน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคริปโตนะครับการขุดแล้วก็การเทรดนะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะเราจะมาดูกันเรื่องของการคำนวณขนาดของไม้ในการเข้า position แล้วกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอตัววิธีการคำนวณเนาะมันมีมากมายหลายแนวนะครับแต่ผมเองนะจะสรุปในรูปแบบที่ผมใช้อยู่นะแล้วคิดว่าโอกาสที่จะเจ๊งมันน้อยมากนะครับเอาเป็นว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะที่ต้องรู้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอกันเลยโอเคครับเพื่อนๆก็ตัดมาที่หน้าจอของผมนะอันนี้เนี่ยผมได้ทำสรุปไปแล้วนะจริงๆมี4ขั้นตอนนะก็คืออันแรกนะให้เราคิด risk of ruin ขึ้นมาก่อนนะอันที่2ก็คือกำหนด leverage ตัวคูณนะครับอันที่3ลองคำนวณขนาดของไม้แล้วก็อันที่4เนาะก็ต้องลองเอามา test ดูนะครับซึ่ง test ดูตามrisk reward ratio แล้วก็ win rate นะครับที่เรากำหนดขึ้นมาเนาะก็คือ risk of ruin นะมันอยู่ใน part money management การจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะทีนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมีตารางนะฝรั่งเนี่ยเขาได้ลองทดลองนะครับทำเป็นตารางขึ้นมาซึ่งสรุปเอาแบบง่ายๆนะแบบบ้านๆนะครับก็คือเป็นโอกาสที่จะเจ๊งแล้วกันเนาะโอกาสที่จะเจ๊งเกิดจากอะไรนะครับหนึ่งเลยเนาะถ้าเกิดกรณีถ้าเราแทงหมดหน้าตักเนาะเช่น all in นะกดไม้เดียวปลื้ดเดียวนะครับแล้วเกิด liquidity เนาะก็คือมันกินไปนะกินไปปุ๊บกินหมดปุ๊บเนี่ยก็คือเจ๊งถูกไหมครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา all in ปุ๊บเจ๊งไม้เดียวก็คือตายเลยถ้าเกิดเพื่อนๆเอาใหม่นะเพื่อนๆใช้วิธีแบ่งไม้เป็น10ไม้ สมมุติว่ามี100บาทเอา100หาร10นะก็คือไม้ละ10บาทนะครับถ้าเราเจ๊งครั้งที่1ก็คือเสีย10บาทนะให้เราคิดแบบง่ายๆอย่างนี้นะครับทีนี้โอกาสนะ risk of ruin ก็คือถ้าเกิดว่าเราเจ๊งติดกันกี่ครั้งถึงจะเจ๊งเลยแพ้10ตาก็คือหายไปทีละ10นะเราก็จะหมดตัว risk of ruin อันนี้นะคือ 10% ประมาณนี้นะอันนี้นะคิดแบบง่ายๆ ทีนี้ให้เราคิดขึ้นมาก่อนแล้วกันเนาะว่าrisk of ruin เนี่ยเรารับได้ที่ค่าเท่าไหร่นะครับถ้าอยากเอาที่มาตรฐานนะเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะมันจะอยู่ที่ 1-5% 1-5% หมายความว่ายิ่งเข้าใกล้ศูนย์นะตีว่ามันยากที่จะเจ๊งทีนี้ก็แนะนำว่า risk of ruin นะถ้าเป็นมือใหม่นะขอแบบว่าถ้าเกิดไม่อยากเจ๊งแล้วกันเนาะก็ให้อยู่ใน 0-5% ไม่ควรเกินนี้นะครับ 0-5% เนี่ยก็คือถ้าเกิดกรณีที่จะคิดเรื่องของการแบ่งไม้เนาะก็คือเอา100นะครับหารด้วยจำนวนเปอร์เซ็นต์นะก็คือเป็นจำนวนไม้อย่างเช่นถ้าเกิดว่า เราคิด risk of ruin อยู่ที่ 5% นะครับก็คือ100หาร 5% เนี่ยแสดงว่าเราต้องเสีย20ครั้งถึงจะเจ๊งเลยนะครับไอ้แบบประมาณอย่างนี้เนี่ยก็ผมว่ามันก็ยากหน่อยนะเล่น20ครั้งเสียทุกครั้งนะ20ตาติดกันเนี่ยมันก็ ไม่น่านะ <laughs> ถ้าให้ผมแนะนำนะให้เพื่อนๆเนี่ยลองคิดขึ้นมาก่อนนะว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นมือใหม่เนาะโอกาสเข้าแล้วเสียเลยเข้าปุ๊บเสียเลยนะมันก็มีเนาะทีนี้เข้าปุ๊บเสียเลยเสียทุกตาเนาะ ผมคิดว่าคร่าวๆเนาะ25 ตาเนี่ยเสียติดกันเนี่ยคือแบบ ต้องยอมแพ้แล้วนะคืออย่ามาเล่นเลยนะอย่ามาเทรดดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับแต่เอาเป็นว่า มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะบางทีโอกาสเจ๊งเนี่ยมันก็มีนะแต่ว่าให้คิดเสมอว่าเรา risk of ruin ของเราเนี่ยเอาเท่าที่เรารับได้นะอย่างของผมเนี่ยผมกำหนดนะเล่น20 ครั้งเนี่ยจะต้องไม่เสียติดกัน20 ครั้งประมาณนี้แหละนะอันนี้นะมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ผมนะในสูตรของผมเนี่ยผมเอามาใช้ในการคำนวณนะครับ โอเคมาเจออันที่2นะอันที่2ในการที่เราจะคำนวณนะครับก็คือ leverage นะครับleverage เนี่ยมันเป็นตัวคูณแล้วกันเนาะเวลาที่เราเล่นฟิวเจอร์นะสมมุติว่าเราตัวคูณ 10x อะไรพวกนี้เนาะก็คือเรามีเงิน100 บาทเราสามารถทำตัวเรามีเงิน 1,000 บาทได้มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะข้อดีก็คือถ้าเราไปถูกทางนะกำไรเราเยอะแต่ถ้าเราไปผิดทางนะขยับนิดเดียวเราก็เจ๊งเลยในไม้นั้นๆนะประมาณนี้นะครับมันก็เป็นตัวหนึ่งแล้วกันเนาะที่เอามากำหนดในตัวสูตรนะ เอาเป็นว่า ถ้าเป็นมือใหม่นะครับคลิปนี้สำหรับมือใหม่เนาะก็leverage เนี่ยผมให้ไม่ควรเกิน10นะleverage น้อยๆต่ำๆก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าตัว liquidity เนี่ยมันก็จะกว้างหน่อยประมาณนี้นะครับซึ่งเวลาที่เราเอามาคำนวณเรื่องของการ stop loss เนี่ยจะต้องเอา leverage เนี่ยมาคำนวณด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราคูณเข้าไปเท่าไหร่เนาะโอกาสเจ๊งอะไรเงี้ยถ้าเราจะวาง stop loss เนี่ยก็คือเอาเลขตัวคูณเนี้ยเอามาหารด้วยนะครับอ่ะทีนี้นะพอเราได้2ตัวนี้นะเราก็เอามาลองคำนวณกันนะครับ ก็โอเคการคำนวณขนาดของไม้นะ สูตรแบบง่ายๆบ้านๆของผมนะก็คือทุนหารด้วยนะจำนวนไม้แล้วก็หารด้วยนะครับ leverage ก็ได้เป็นขนาดไม้ประมาณนี้เลยนะง่ายๆอย่างนี้เลยให้เราตั้งต้นนะครับอยู่ที่ตัวต้นทุนก่อนนะทุนนะครับให้เราคิดทุนขึ้นมาก่อนนะถ้าเรามีทุน100 บาทนะคิดเลข100เนี่ยมันดูง่ายนะครับมันก็จะคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถ้าเกิดว่ามือใหม่นะผมแนะนำว่าให้กำหนดไว้ที่20ไม้ก็ได้นะครับ100หาร20นะก็คือ 5% นะrisk of ruin เนี่ยอยู่ในเลน 1-5% นะผมว่าโอเคอยู่นะครับพอถ้าเราคิดว่า risk of ruin ของเราคือ 5% เนาะเราก็เล่น20ไม้ติดกันถ้าเสียติดกัน20ไม้เนี่ยเราถึงจะเจ๊งซึ่งโอกาสผมว่าก็ยากหน่อยแต่ว่าก็มีนะ <laughs> ให้เราเอา20มาหารก่อนนะครับก็จะได้5นะครับให้เอา5ตัวนี้นะครับมา หารด้วย leverage เนี่ยนะก็คือตัวนี้นะ leverage ที่เราคิดนะก็คือตัวคูณนะครับถ้าเกิดเราคิดว่าตัวคูณของเราเนาะ คูณ20เนาะก็ต้องสมมติ leverage อยู่ที่20นะครับ ก็ต้องเอา5มา หารนะ ด้วย20นะครับเนี่ยนะก็จะได้ 0.25 นะเดี๋ยวขออนุญาตเติมข้างบนนิดนึงนะ โอเคครับอันนี้คำนวณแบบง่ายๆเนาะวิธีเล่นอันนี้เนี่ยก็คือถ้าเสียเสียแล้วเสียเลยซึ่ง liquid แล้วก็ liquid เลยอะไรประมาณนี้แหละนะครับถ้าเราคิดง่ายๆเนาะก็คืออันนี้เนี่ย ที่ผมได้บอกไปในตอนแรกเนาะก็คือตัวเวลาที่เราจะคิดว่าstop loss เราอยู่ที่เท่าไหร่นะอันนี้เนี่ยก็คือเสียแล้วเสียเลยเนี่ยก็คือเสีย 100% เนาะ 100% หาร20stop loss เนี่ยของเราวางไว้ที่ 5% นั่นแหละนะครับขนาดไม้ก็จะอยู่ที่ 0.25 นะครับลองใหม่อีกทีนะถ้าเกิดทุนเรา100เหมือนเดิมนะครับถ้าทุนเรา100บาทนะ risk เราเอาไว้ที่20เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า leverage เนี่ยเราตั้งไว้แค่10นะครับเนี่ยนะครับขนาดไม้นะก็จะเป็น 0.5 นะครับ เอาเป็นว่าพอเป็น 0.5 เนาะให้ตัว stop loss นะ มันจะกลายเป็น 10% นะ คิดแบบคร่าวๆนะอันนี้ stop loss อยู่ที่ 5% แต่ทีนี้พอเราคูณตัวคูณเยอะเนาะ stop loss มันก็จะแคบลงนะครับประมาณนี้เนาะ เนี่ยนะก็เป็นวิธีคำนวณขนาดไม้แบบสไตล์ผมนะก็จะดูดิทุน100เนาะขนาดไม้เรากลายเป็นแบบว่าเนี่ย 0.5 เองอะ แต่ว่าอันนี้คือคูณ leverage นะถ้าเกิดใครไม่ได้คูณ leverage เนาะก็เอาเป็นว่า leverage เนี่ยก็เป็น1นะเดี๋ยวลองแบบที่3ดูนะ300อันนี้หมดเหมือนทีนี้นะ leverage เป็น1เปี้ยงนะไม้หนึ่งก็เล่น5เนาะ ไม้ละ5เนาะ stop loss กลายเป็น 100% เลยนะ100% ก็คือ5บาทนะ ยอมเสีย5บาทไปเลยนะประมาณนี้เนาะก็ลองเลือกเล่นกันดูได้นะนี่นะเราได้ขนาดไม้มาเดี๋ยวเราลองเอาไปคำนวณในขั้นตอนที่4นะครับ โอเคเพื่อนขั้นตอนที่4นะเป็นขั้นตอนที่เราจะมาทำ test ดูก่อนนะว่าตกลงไอ้ที่เราคำนวณเนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันขั้น4นะผมทำตารางแยกออกมานะครับก็เอาเป็นว่าพอเราเป็นนักเทรดมือใหม่เนาะ โอกาสชนะนะผมให้แค่ 25-30% ไม่เกินนี้แหละนะ คือเล่นเจ๊งมากกว่าเสียเอ้ยเจ๊งมากกว่าได้นะถ้าจะเล่นทำไมนะ แต่จริงๆแล้วมันมีโอกาสนะที่เราจะชนะนะเอาเป็นว่าพอถ้าเกิดเราเล่นเก่งขึ้นเรื่อยๆเนาะเราไปเจอ วิธีการเล่นที่ win rate มันเยอะขึ้นนะ ลอง test ดูนะถ้า win rate ผมกากมากอยู่ที่ 25% นะ ผมควรจะต้อง สร้าง risk to reward ratio เท่าไหร่อะไรประมาณนี้แหละเนาะซึ่งจริงๆมันควรจะต้องกำหนดแต่แรกแล้วนะถ้าเกิดอย่างของผมนะเท่าที่ผมเล่นอยู่เนี่ย risk to reward ratio นะผมให้เป็นไม่1ต่อ 1.5 ก็เป็น1ต่อ 2 เกินกว่านี้ก็ได้นะถ้าเป็นสาย run trend ยาวๆนะแต่แบบว่าของผมเนี่ยเล่นแบบว่าเราไม่ค่อยได้ดูกราฟเนาะแล้วเราอยากจะเล่นทุกวันอะไรเงี้ยเนาะวันละนิดวันละหน่อยนะ แต่เล่นยังไงให้ไม่เจ๊งนะเราลองเอามาคำนวณดูนะจากตัวขนาดไม้ของเรานะครับก็อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาแบบที่2นะครับแบบที่ risk มันดูไม่ได้แบบเยอะเวอร์วังอลังการมากนะครับ leverage เนี่ยก็เป็นแบบทั่วไปนะก็คือ leverage 10นะครับ ก็ เอาตามตารางอันนี้นะครับมากรอกนะขนาดไม้อยู่ที่ 0.5 นะครับ แล้วก็ ต้นทุนอยู่ที่100 บาทนะ เอามาใส่เลยนะต้นทุน100นะครับขนาดไม้ 0.5 นะครับ 0.5 เปรี้ยงเนี่ยนะ กำไรกับขาดทุนนะครับผมลองตีลงมานะนี่คือจำนวนไม้ทั้งหมด20ไม้ชนะแค่5ครั้งนะ2 4 5เนี่ยชนะแค่5ครั้ง ขาดทุนไปทั้งหมด15ครั้งเลยนะครับซึ่งผมจะเริ่มจากขาดทุนก่อนนะขนาดไม้ 0.5 เนี่ยผมจะเล่นรูปแบบแบบว่าเราวาง position ปุ๊บถ้าเกิดมัน liquid เมื่อไหร่ก็คือเราแพ้ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะแสดงว่าขาดทุนเนี่ยมันก็จะเท่ากับขนาดของไม้นะครับเพื่อนๆอันนี้คือ leverage 10 นะโอเคไหมเนี่ยนะ leverage 10 เวลาไปกรอกในตัว exchange ที่เราเล่นนะก็กรอกเป็น10ไปนะครับถ้าใคร เล่นแบบว่าเป็น spot นะก็หรือว่า leverage น้อยๆนะก็เนี่ยเอาแบบที่3ไปใช้นะ15ไม้แรกนะขาดทุนทุกไม้นะครับเนี่ยขาดทุนไปเรื่อยๆเนาะ ช่องเงินเหลือเนี่ยก็คือผมจะเอา100เนี่ยมาลบด้วยขาดทุนนะ ทีนี้ก็อันนี้นะช่องสุดท้ายช่อง G เนี่ย คอลัมน์นี้เนี่ยก็จะเป็นเทียบนะว่าเหลือเงินเทียบกับเงินต้นคือ100บาทเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่า มันเป็นการขาดทุนสะสมแหละเนาะก็คือไอคลิปก่อนนะที่ผมพูดไป EP 2นะเป็นเรื่องของการขาดทุนสะสมเนี่ยก็มาดูในช่องนี้นะครับลองมาดูกันนะเงินต้น100เนี่ยนะเจ๊งไปเรื่อยๆเลยนะเหลือทุนอยู่แค่ 92.5 บาทนะครับนี่คือเงินทุนตั้งแต่เริ่มต้นนะทีนี้ ครั้งที่16นะเราเล่นชนะนะครับอันนี้นะช่องกำไรก็คือเล่นชนะนะครับ กำไรเนี่ยมันก็จะเป็นแปรผันตามเรียกว่า risk to reward ratio ถ้าเรากำหนดไว้1ต่อ2นะครับ1ต่อ2ก็คืออะไรคือโอกาสเสียเนี่ยเราเสีย 0.5 ใช่ไหมครับแต่ถ้าเวลาได้เราได้1โอเคไหมก็คือ risk to reward ratio เท่าไหร่เนี่ยเอามาคูณด้วยช่องขาดทุนนะ อย่างเงี้ย กำไรเราต้องกำไร1บาทเราถึงจะถือว่าเราชนะเนี่ยนะ เพื่อนๆลองมาดูนะ ช่องสุดท้ายนะสรุปว่า เฮ้ยเล่นไป20ตานะ เราขาดทุนไปในพอร์ตรวมนะ แค่ 2.5% นะนิดเดียวเองนะ win rate เราโคตรจะต่ำเลยนะเรายังไม่เจ๊งเลย เนี่ยนะคือเล่นสูตรนี้นะครับเล่นไม้ละ 0.5 ไปนะครับ ทีนี้นะก็จะมีอีกแนวหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็น leverage 1นะจริงๆผลที่ได้นะผมว่ามันเท่ากันนะ อ่ะลองดูนะเดี๋ยว เรามาลองคีย์กันดูนะครับขนาดไม้อยู่ที่5นะทีนี้ ขนาดไม้เปลี่ยนเป็น5เปรี้ยงเนี่ยนะขาดทุนก็คือ5บาทเวลาได้ก็คือได้10บาทนะครับ เพื่อนๆลองดู เงินนะเนี่ยเงินเหลืออยู่25บาทแล้วอะยังเล่นอีกนะ <laughs> ให้ดูกันแบบว่าอย่างนี้เลยนะเนี่ย5ตาสุดท้ายนะชนะเนี่ยเราก็จะขาดทุนไป 25% ประมาณนี้นะ โอเคไหม เนี่ยนะก็ลองมาเทียบกันดูในตารางนี้เนาะ ถามว่าเจ๊งเยอะไหมก็เจ๊งไป 25% เนาะอันนี้ก็คือคูณแบบน้อยๆทีนี้เนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าเป็นสาย run trend เนาะก็คือ risk to reward ratio เนี่ยบางทีมันเยอะนะครับเยอะเกินกว่า1:2นะครับถ้าเกิดเล่นเป็นสูตรนั้นนะสมมุติว่าเป็น1กลายเป็น1:3นะครับเราก็จะได้ช่องนี้เนี่ยเป็น15บาทนะ15บาท15บาทไปเรื่อยนะ พอเมื่อไหร่ถ้าเป็น1:3ปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยกลับมาเท่าทุนเฉยเลยว่ะเฮ้ยเป็นไปได้ได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูกันในส่วนที่เป็น leverage คูณ10กันบ้างนะ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ลองนะ leverage คูณ10เนี่ย ทุนขนาดไม้นะมันก็จะเป็น 0.5 นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะ เสร็จแล้วเวลากำไรเนาะกำไรเนี่ยมันจะกลายเป็น 1.5 แทนนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะ นี่นะมันก็จะเป็นค่าเดียวกันเนาะก็คือ พอเล่นไป20ตาเนี่ยมันก็เท่ากันแหละก็คือเท่าทุนนะ ถ้านะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเรากำหนดว่าเราเล่นเนี่ย อัตรา win rate ของเราเนี่ยกากมากนะอยู่ที่แค่ 25% นะ เล่นทั้งหมด100ตาชนะแค่25ตานะครับหรือเล่น20ครั้งชนะแค่5ครั้งอย่างเงี้ยครับก็ เราต้องมี risk to reward ratio เนี่ยค่อนข้างกว้างเนาะเป็น1:3เราถึงจะมีโอกาสที่จะแบบว่า กลับมาเท่าทุนประมาณนี้เนาะเนี่ยเป็นการคำนวณแบบคร่าวๆนะ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่า เรามาอัพ win rate เราหน่อยนะครับ win rate เราควรจะต้องเยอะกว่านี้หน่อยนะ Win rate เราเอาเป็นแบบว่าเราเริ่มเล่นเก่งขึ้นนะครับ กลายเป็น ชนะเนี่ย เป็น 30 เอา 40%แล้วกันเนาะ 40%เดี๋ยวผมขอเพิ่มอีกช่องหนึ่งนะ risk to reward ratio เรายังเป็น 1 ต่อ 3 นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยชนะมากขึ้นนะ ชนะ win rate มากขึ้นนะ ดูดิ เราก็จะได้กำไรนะ เยอะขึ้นนะครับเนี่ยอยู่ที่ 106 นะครับ ซึ่ง 106 ก็คือแปลว่าพอร์ตรวมนะในการเล่น 20 ครั้งเนี่ย เราสามารถอัปเกรดพอร์ตเราเนี่ยให้โตขึ้นได้ถึง 6% ซึ่ง 20 ไม้นี้ไม่รู้ว่าเล่นระยะเวลาเท่าไหร่เนาะ มันก็ขึ้นกับ time frame ที่เพื่อนๆเลือกด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ สมมุตินะ แต่ว่าถ้าเราเล่น time frame เล็กๆเนี่ย risk to reward ratio เนี่ยมันจะไม่ได้เป็น 1 ต่อ 3 นะ เท่าที่ผมลองเล่นดูเนี่ย1ต่อ 1.5 นี่คือแบบ เทพแล้วอะเออ1ต่อ 2 แล้วกันเนาะ คือเทพแล้วดีกว่า ลองดูนะ เปลี่ยนเป็น 1 1 เนี้ย อ่ะ ก็ยังได้กำไรนะ ได้อยู่ที่ 2%นะครับ ใน 20 ไม้ ถ้าเกิดเราเล่นแบบ time frame เล็กๆ นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ นี่คือเป็นวิธีการคำนวณแบบง่ายๆนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนท้ายคลิปเนี่ยผมขออนุญาตสรุปแบบสั้นๆง่ายๆนะว่าขั้นตอนนะมี 4 ขั้นตอน 1 เลยนะครับ ก็คือคิด risk of ruin ก่อน หรือจริงๆก็คือจำนวนไม้ที่แบบว่าเสียติดกันได้นะ เอาเป็นว่าเป็นจำนวนไม้แล้วกันเนาะว่าเราจะแบ่งเป็นกี่ไม้นะ ถ้าเกิดเสียติดกันเนี่ย เราจะเจ๊งประมาณนี้แหละนะมันก็คือประมาณว่า risk of ruin นั่นแหละนะครับ อันที่2นะก็คือไปกำหนด leverage นะว่าเราจะเล่น leverage เท่าไหร่นะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นทั่วๆไปนะผมว่าเอาประมาณ 10x เนี่ยกำลังดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าจะเป็นแบบว่านักเสี่ยงดวงหน่อยนะก็ 20x ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ ถ้าแผนเราดีนะ อันที่3นะครับก็คือลองเอามาคำนวณนะครับ วิธีคำนวณง่ายๆก็คือเอาต้นทุนของเรานะครับ หารด้วยจำนวนไม้นะ แล้วก็เอามาหารด้วย leverage นะครับ ก็จะได้เป็นขนาดของ position size นะครับ ที่แบบว่าเราคิดว่ามันน่าจะปลอดภัย ทีนี้เวลาเราจะเอามาเล่นเนาะก็คือเอาไอ้ขนาด position size อันเนี้ยลองเอามา test ดูก่อนนะ เราก็ต้องกำหนดทั้ง win rate นะครับ แล้วก็ทั้ง risk to reward ratio นะว่าเฮ้ยเราจะเอาประมาณไหนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปหน้าๆนะ ผมจะมาเล่าแนวทางวิธีเรียกว่าเป็น method นะของการเทรดดูนะครับว่าโอกาสรอดมันมีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แหละเนาะอ่ะถ้ายังไงนะครับ ใครมีไอเดียหรือว่ามีวิธีการคำนวณไม้แบบที่มันโอเคหรือดีหรือเจ๋งนะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเค ยังไงก็ท้ายคลิปนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง iPitch Studio กันด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม